นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Roblox ใน map ที่ชื่อว่า Toilet Tower Defense นะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบสังคมใน Toilet ในเกม Toilet Tower Defense นะครับ ว่าถ้าผมไปเทรดแล้วผมไปขอตัวเขาเขาจะให้ไหมนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยนะครับ ไป เดี๋ยวหาคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะเดี๋ยวหาคนที่แบบว่าเขาแบบเทพๆหน่อยตัวเทพๆอะไหนวะนี่มีตัวอะไรบ้างวะนี่ก็ได้อยู่ เดี๋ยวผมหาก่อนนะเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับเพื่อนนี่นี่เขาชื่ออะไรวะเจเหรอเจเดี๋ยวนะ ชื่อเจ เจ ดี เดี๋ยวเดี๋ยวไหนวะนี่นี่เดี๋ยวผมจะลองขอตัวคนในนี้ดูกันนะครับ ว่าเขาจะให้ตัวผมไหมเฮ้ยตัวอะไรวะอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราพิมพ์ไปก่อนนะ peace unit U อยู่ไหนวะอันนี้ unit โอเคเดี๋ยวดูกันว่าเขาจะให้ตัวอะไรผมมา ดูดิเขาจะเดี๋ยวก็บอกไปว่า new player เขาอ่านไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเขาให้เหรอเฮ้ย เฮ้ย คนนี้เขาใจดีว่ะ นี่นะครับ พอผมไปขอตัวผมได้ตัวอะไรวะ โอเค อันนี้เป็น อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูนะว่าเขาให้ตัว ตัวอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแบบแบบมองไม่ทัน เฮ้ย นี่ครับ เป็นตัวกัน Pencil Man นะครับ damage อยู่ที่หนึ่งพัน ดี พี เอส อยู่ที่ damage ที่หนึ่งพัน ถ้าอัพตันก็อยู่ที่สามพัน วงยี่สิบถ้าอัพตันก็เป็นสี่สิบห้าถ้า cooldown อยู่ที่หนึ่งวิ ถ้าอัพตันก็จะเป็นศูนย์จุดสอง แล้วก็ ดี พี เอส หนึ่งพัน ถ้าอัพตันก็จะเป็นห้าพันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองขอตัวคนอื่นดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเฮ้ย คนนี้วะ คนนี้วะแต่งตัวใครผู้ผู้พัฒนาดิ เดี๋ยวก็เดิน เราเขาชื่ออะไร นี่นี่โอเค ไปเถอะโอเค ดูกันว่าเขาจะรับไหมที่เขาไม่รับเหรอเดี๋ยวเอาคนนี้ก็ได้ไม่รู้ว่าอะไรนะแต่ลองไปขอตัวดูผมว่าจะลองดูก่อนว่าเขาจะให้ตัวอะไรมานะ ไม่ต้องพิมพ์หรอกโอ้ยเดี๋ยวหลุด ทินแม่งหมดเลยเนี่ยเออมามา ดูดิมันจะมีคนรับไหม ทีตั้งหลายคน โอ้โห เดี๋ยวไม่มีใครรับเลยหรอ ใจร้ายกันเกินไปเปล่าเฮ้ย โอ้เดี๋ยวก็รับหน่อยก็ได้ จะขอตัว โอ้ไม่นะ โอเคนี่ อ่ะโอเค เดี๋ยวเฮ้ยแหลกจังวะ peace ไหนวะตัว U unit เอ้าเขาไม่ให้อ่ะ อยู่ดีก็ยกเลิกโอ้ยังพิมพ์ไม่เสร็จเลยใจร้อนจัด โอเคมา เขาไม่รับเทรดผมอ่ะ peace unit เอ้าพิมพ์ตั้งนานโอ้เซ็นเซอร์อะไรวะเนี่ย เนี่ยแต่ผมเกลียดอย่างหนึ่งครับเวลาเล่นเกมเอ้าเนี่ยแล้วพอจะพิมพ์ก็ยกเลิกโอ้ใจร้ายกันเกินไป เออให้ผมมานั้นหน่อยไหม โอเคโอเคเดี๋ยวมาขอคนนี้ดู peace เอา U อยู่ไหนวะนี่ U N I T เอ้า เขาไม่รับอ่ะทุกคนเดี๋ยว เราต้องหามาทีก่อน โอเคมา พิมพ์ไป peace unit เอ้าเขาเอ้าทำไมมันเป็นเซนเซอร์ เนี่ยผมไม่ค่อยเข้าใจตรงเนี้ยมัน เซนเซอร์คำพูดผม เขาเซนเซอร์คำพูดผมเนี่ยผม เดี๋ยวเขางงแล้วเนี่ย เอ้าเฮ้ย เอ้า ทำไมเป็นเงี้ย เนี่ยเซนเซอร์ทุกคนดู โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าเฮ้ย หนึ่งนะ P E A พีเขียนยังไงอะทุกคนช่วยบอกผมหน่อยดิ ใครบอกก็ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ น่ะเห็นไหมทุกคน เขาพิมพ์สงสัยรัวๆแล้วแล้วเขายกเลิกผมเออช่างมันเถอะทุกคนเดี๋ยวเรามารอคนอื่นดูนะว่า มันจะเป็นเหมือนกันไหมเดี๋ยวดูก่อน โอเค ดูก่อนดูก่อน อีใจร้ายเกินเปล่าแม่รับเนี่ย อู้เอ้ยเอ้ยเอ้ยรับละรับว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวขอ peace Peace อ่ะโอเค เขาจะเข้าใจไหมเนี่ยเขาจะคิดว่าแบบ unit เดี๋ยวผมขอตัวที่ตัว Peace unit โอเค ที่ตัวอะไร นี่นะครับเขาให้ว่ะเฮ้ยคนนี้ใจดี ใจดีว่ะ เชี่ยใจโคตรดี ใจมันโคตรได้ว่ะ นี่ตัวอะไรวะโอเคเห็นแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเซิร์ฟนะฮะ ไม่ไม่ดีกว่า แถวนี้คนเยอะนะ จะลองหา trade ดู ว่าจะมีใคร trade ไหมนะครับ เดี๋ยว เรา โอเคมาดูกันว่าชายคนนี้เขาจะให้ไหม เอา เขายกเลิกโอ้ เดี๋ยว ไม่ได้ละมาโอเค มาดูกันว่าคนนี้เขาจะให้ไหมครับ เขาพิมพ์สงสัยกันทำไมวะมันยังไม่พิมพ์เลย โอเค peace unit อ่ะโอเคมาดูกันว่าเขาจะให้ตัวผมไหม เฮ้ยให้สองตัวเลยเหรอเฮ้ยเกินไป ตัวเดียวก็พอแล้วมั้งไม่ต้องสองตัวหรอก นี่พี่ใหญ่ ขอขอหน่อยเถอะพี่ขอร้องหน่อยพี่เออตัวอะไรนะ เฮ้ยโอเคโอเคมา นี่ครับเราได้เป็น last speaker man นะเอา โดนบิดครับทุกคน ผมโดนบิดมันบิดผมโอ้เจ้ามันเถอะ เดี๋ยวเราลองหาคนอื่นต่อนะ โอเคไป เอาเอาอะไรเนี่ยไม่ชอบมันชอบมัน อะไรเนี่ยเขาจะขอเทรดอะไรด้วย แป๊บนึงผมจะขอตัว เอ้าเซนเซอร์โอ้ ผมชอบเลยเวลาพิมพ์ทีไรก็จะโดนเซนเซอร์นะครับ โอ้ท่านแล้วก็โดนยกเลิกโอ้ เดี๋ยวมันมันแหลกมากเลยยืนแถวนั้น เดี๋ยว ขอแลกอีกสักคนแล้วกันนะ มาสักคนอ่ะ ผมเป็นคนใจดีให้ โอเคมาดูกันว่าจะมี โอเคมาเขาจะรับผมไหม ดูกันผมไม่รู้ว่าผมถีดใครไปบ้างนะแต่ผมกดไปเรื่อยๆผมกดมุกค่อนข้างมั่ว เอาแหละ เฮ้ยมาว่ะ อ๋อสงสัยอีก เอ้า เอ้า เดี๋ยวก่อน peace อย่าไปนิ้นได้ไหมขอร้อง เออโอ้ มา เดี๋ยวจะลองอีกสักคนหนึ่ง เมื่อกี้ไม่ได้ปะเดี๋ยวคนใจดีอยู่แค่ประมาณ โอเคปะเดี๋ยวลองดูว่าเขาจะให้ไหมคนนี้ เฮ้ย ให้ตัวนี้เลยเหรอ เกิน เกินไป อ้าว <laughs> อ้าวดูว่าให้ตัวนี้ โอ้ จบกัน ตัวไหนตัวนี้เหรอ โอเค อ้าว เดี๋ยวเรากด โอเค กดได้ละ เอ้า คืออะไร เฮ้ย เราได้เหรอ หรือยังไงทำไมมันหลุด โอ้ ไม่ได้ว่ะ เขาบิดอะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ กับการมาทดสอบสังคมในเกม Toilet Tower Defense นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ รอดูนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ